ในช่วงปีพุทธศักราช 2508 ประเทศในคาบสมุทรอินโดจีนต้องตกอยู่ในยุคของสงครามเย็น เช่น ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว และประเทศไทย ต้องเผชิญกับภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ ในประเทศเพื่อนบ้านเกิดการสู้รบระหว่างประเทศเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ กำลังทหารไทยที่ไปร่วมรบในขณะนั้น คือกองกำลังจงอางศึก และกองกำลังเสือดำ ที่ประเทศลาวเกิดการสู้รบระหว่างขบวนการประเทศลาวกับลาวฝ่ายขวา ทหารไทยที่ไปร่วมรบในขณะนั้นคือ กองกำลังทหารเสือพรานบก.333 และในประเทศไทยมีการสู้รบกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ อาทิเช่น ภาคอีสานที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร ภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดน่าน จังหวัดเลย ภาคกลางที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี และภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง รัฐบาลในขณะนั้นใช้นโยบายการทหารนำการเมือง โดยใช้กำลังทหารเข้าทำการป้องกันและปราบปราม ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อมีการสู้รบต้องมีการสูญเสียกำลังพลเป็นธรรมดา จากการสูญเสียกำลังพลทั้งภายในและภายนอกประเทศ เป็นกำลังพลของกองทัพบกเสียส่วนใหญ่ กองทัพบกจึงจำเป็นต้องมีการผลิตกำลังพลเพิ่มเติม ทั้งนายทหารชั้นสัญญาบัตร และนายทหารชั้นประทวน จากหลักสูตรประจำ ในส่วนของนายทหารชั้นประทวน ก็มีการผลิต นักเรียนนายสิบติดต่อกันมาหลายรุ่น จนมาถึง ปีพุทธศักราช 2515 กองทัพบกได้อนุมัติให้กรมยุทธศึกษาทหารบก ทำการเปิดรับสมัคร และสอบคัดเลือก บุคคลพลเรือนเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ หลักสูตรพิเศษ 1 ปี รุ่นที่ 2 ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2516 เข้ารับการฝึกศึกษาในระยะเวลา 1 ปี มีด้วยกันทั้งหมด 5 เหล่า คือ เหล่าราบ เหล่าทหารม้า เหล่าทหารปืนใหญ่ เหล่าทหารขนส่ง และเหล่าทหารสารวัตร นี่คือที่มาของพวกเรา นักเรียนนายสิบหลักสูตรพิเศษ 1 ปี รุ่นที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2516 หลังจากที่ทราบผลการสอบคัดเลือก พวกเราต่างมารายงานตัวที่กรมยุทธศึกษาทหารบก พร้อมกับผู้ปกครอง และผู้ค้ำประกัน ในการทำสัญญาเพื่อเข้ารับการศึกษา และกำหนดให้มารายงานตัวที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ในวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2516 เพื่อเดินทางไปรับการฝึก และศึกษาณโรงเรียนของแต่ละเหล่า พวกเรา99%ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ทุกคนก็มองตากัน ปฏิบัติต่อกันอย่างเป็นมิตร เพราะพวกเราทุกคน ที่ได้รับการคัดเลือก ต่างมีจิตใจมุ่งมั่น ที่จะมาเป็นทหารของชาติ ซึ่งสัญลักษณ์ของทหารคือ ความสามัคคีเป็นเอกภาพ พวกเราถูกแยกเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง เหล่าทหารขนส่ง กลุ่มที่สองเหล่าทหารสารวัตร กลุ่มที่สามเหล่าทหารปืนใหญ่ กลุ่มที่สี่ เหล่าทหารม้า และกลุ่มที่ห้าเหล่าทหารราบ สำหรับเหล่าทหารขนส่ง และเหล่าทหารสารวัตร ซึ่งมีสถานที่ศึกษาอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็มีรถบรรทุกทหารของแต่ละเหล่ามารับ พวกเราบางคนต่างโบกไม้โบกมือให้กัน ทั้งที่ยังไม่รู้จักกัน ส่วนเหล่าทหารราบเหล่าทหารม้า และเหล่าทหารปืนใหญ่ จะต้องเดินทางด้วยรถไฟ ทุกคนต่างเข้าแถวเดินมาคอยรถไฟที่สถานีรถไฟสามเสน ซึ่งตอนนั้นพวกเรายังคงเดินกันมาแบบธรรมดา ต่างคนต่างเดิน เท้าพองยังไม่เป็น ที่สถานีรถไฟสามเสน ระหว่างรอรถไฟ พวกเราเริ่มทำความรู้จักกัน บางคนมีพ่อ มีแม่ มีภรรยา มีบุตร และมีเพื่อนๆมาส่ง บางคนไม่มีใครมาส่ง แบบข้ามาคนเดียว บางคนหน้าตาสดใส บางคนหน้าตาเศร้าหมอง บางคนไม่พูดคุยกับใคร บางคนส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย เมื่อรถไฟมาถึงสถานีสามเสน จากนั้น พวกเราก็ทยอยแยกกันขึ้นรถไฟในเส้นทางของตนเอง ต่างล่ำลาและโบกไม้โบกมือให้กัน บ้างก็มีเสียงตะโกนออกมาว่า แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ หลังจากวันนั้น พวกเราได้ไปอยู่ในโรงเรียนนายสิบของแต่ละเหล่า ไปพบกับการฝึกเบื้องต้น ที่หนักเบาแตกต่างกันไป ตามหลักสูตรของแต่ละเหล่า กองทัพบกกำลังทำคลอดพวกเราให้เกิดมาใหม่ในชีวิตของลูกผู้ชายชาติทหาร ในชีวิตทหาร พวกเราเริ่มต่อแตะตั้งไข่ ใส่กางเกงขาสั้น ฝึกบุคคลเบื้องต้นอยู่10 สัปดาห์ เราถึงได้รับการประดับดอกจัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเราเป็นนักเรียนนายสิบอย่างเต็มตัว ซึ่งระยะเวลา10 สัปดาห์นี้ สัปดาห์แรกๆ เป็นช่วงที่พวกเราได้รับความกดดัน ด้านจิตใจและร่างกายเป็นอย่างมาก บางครั้งถูกซ่อมเดี่ยว บางครั้งถูกซ่อมทั้งกองร้อย ในคำพูดที่ว่ารับผิดชอบร่วมกัน บางคนคิดอยากจะลาออก บางคนคิดอยากจะหนี แต่พวกเราหลายคนต่างช่วยกันให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่เริ่มท้อถอย ให้สู้ต่อ สู้ สู้ และสู้ต่อไป ลูกผู้ชายต้องสู้ เพื่ออนาคต นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรัก ความสามัคคี ความเป็นรุ่นเดียวกัน 10 สัปดาห์ผ่านไป พวกเราได้รับการประดับดอกจัน บางเหล่ามีการฉลอง เช่น มีรำวง มีหนังกลางแปลง ทุกคนต่างสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ และแล้ววันที่เราได้สวมเครื่องแบบเต็มยศของนักเรียนนายสิบ ที่เรารอคอยก็มาถึง พร้อมกับได้รับสิทธิ์ พวกเราได้มีโอกาสลาเยี่ยมญาติครั้งแรก ทุกคนต่างนอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาขัดรองเท้า ขัดเครื่องหมาย ดัดหมวก เพื่อที่พวกเราจะได้สวมเครื่องแบบ นักเรียนนายสิบอันทรงเกียรติ ออกสู่สายตาประชาชน ต่างคนต่างเดินทางเพื่อไปหา พ่อ แม่ ภรรยา บุตร หรือคนรักของตนด้วยความภาคภูมิใจ ที่เราได้ทำ สำเร็จมาระดับหนึ่งแล้ว และในวันเสาร์อาทิตย์ต่อๆมา เราได้สิทธิ์ลากันทุกคน จากนั้น ก็ได้รับการฝึกอบรมวิชาทหาร และฝึกหนักในวิชาความรู้ของแต่ละเหล่าเช่น อาวุธศึกษา แผนที่เข็มทิศ ยุทธวิธี การสื่อสาร การรบพิเศษ และวิชาครูทหาร เพื่อให้พวกเราได้จบออกมาเป็นทหารอาชีพอย่างสง่างาม เมื่อสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร วันแล้ววันเล่า ที่พวกเราตั้งใจรอคอยก็มาถึง นั่นคือวันแห่งความสำเร็จ ในวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 พวกเราได้รับประกาศนียบัตร และประดับเครื่องหมายยศ10 โทของกองทัพบก เริ่มต้นเข้ารับราชการ ในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2517 จากวันเริ่มต้นของพวกเรา ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก และ เราก็มาแยกจากกัน ที่โรงเรียนของแต่ละเหล่า เพื่อไปรับราชการในหน่วยต่างๆทั่วประเทศไทย ในฐานะของ นักเรียนนายสิบหลักสูตรพิเศษ รุ่นที่2ปีพุทธศักราช 2516 บ้างก็เรียกกันว่า รุ่น 216 รุ่น 2/16 หรือ NCO 216 มาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราแต่ละคน ได้พบกับประสบการณ์และเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตรั้วของชาติ และในชีวิตบุคคลทั่วไป แตกต่างกันไป บางคนต้องเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ของนักรบ บางคนเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ บางคนต้องพิการทุพพลภาพ บางคนต้องเสียคนรัก เช่น บุตร ภรรยา บางคนได้ลูกสะใภ้ ลูกเขย ได้หลานไว้เชยชมเป็นเพื่อนในยามเหงา บางคนก็ลาออกจากราชการ เพื่อไปประกอบอาชีพส่วนตัว บ้างก็ประสบความสำเร็จในอาชีพส่วนตัว บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่พวกเราก็เอาใจช่วย ส่วนที่ยังรับราชการอยู่ บางคนประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตราชการ ซึ่งถือว่าได้กำไรชีวิต แต่พวกเราหลายคนก็ยังเท่าทุนอยู่กับการเป็นนายทหารชั้นประทวน จากวันนั้นที่ชมพูม่วง จังหวัดนครนายก เราได้พบปะสังสรรค์เมื่อปีที่แล้ว มาถึงวันนี้ที่สวนสนปฏิพัฒน์ ปราณบุรี แค่1 วันกับ1 คืน ที่ครอบครัวของพวกเราได้มาร่วมพบปะสังสรรค์ณสถานที่แห่งนี้ ได้พูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ คุยกันแบบเก่าๆ อย่างที่เคยคบกันมา แบบเพื่อนสนิทแนบแน่น ไอ้ มึง กู เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของนักรบ และเราได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาเพื่อนๆ NCO 216 ทุกนายทุกเหล่าที่จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ตั้งแต่เริ่มรับราชการจนถึงปัจจุบัน และเราได้มีโอกาสดูแลภรรยา และบุตรของเพื่อนเราที่จากไป และพวกเรายังคอยให้กำลังใจเสมอ เรานักเรียนในสิบ 2/16 ไม่ทิ้งกัน มีอะไรช่วยเหลือกัน พวกเรายินดีเสมอ ด้วยความยินดี ซึ่งไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคำว่าเพื่อน และเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพราะเราถือกำเนิดมาจากเครื่องหมายดอกจัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนในสิบรุ่นพิเศษ 216 หรือ NCO 216 แห่งกองทัพบกไทย